จะยังต้องเจอความกดดันอยู่นะครับโดยเฉพาะต้องมาเยือนในถิ่นของอาร์มี่ด้วย
เกมรุกของบุรีรัมย์วันนี้ก็เวอร์ชั่นของแจนสันกับดิโอโก้หรือซานโตนะครับ ติดชัยวัฒน์นาคเอี่ยมแล้วครับ มาเป็นบอลของทาง อาร์มี่โดยอเล็กเมเดลอส
กดไม่ลงครับโอ้โหการยิงอเล็กซ์เมเดรอสครับนักเตะบราซิเลียน จังหวะเติมมาพักอกแล้วก็ใส่ด้วยขวาทันทีครับแต่ว่าบอลยังหลุดกรอบออกไปพอสมควร
เดลูตั้ง แล้วตามเล่นเองครับบอกให้มงคลไป ดูเมเดลูกระชากฉากหนีชิติพัฒน์ได้คอมไปหนึ่งอ่ะครับให้มาที่จุดนัดพบแล้วมงคลทศไกร
โอ้โหเอาละครับ อาร์มี่ขึ้นนำก่อนแล้วครับ1-0ครับนาทีที่8ครับมงคลทศไกรครับ ปีกทีมชาติไทยครับโอ้โห เป็นเรื่องแล้วครับบุรีรัมย์ครับ โอ้ด้วยสกอร์นี้ครับพลิกกลับมาเป็นฝ่ายอาร์มี่แล้วละครับที่ได้เปรียบในการเข้ารอบนะครับ โอ้โห โจทย์ที่ต้องการครับ มาเร็วเหลือเกินนะครับ
ถือว่าทำได้ตามเป้าเลยนะครับทางอาร์มี่มาได้เร็วด้วย
โอ้ดูครับแนวรับบุรีรัมย์ลอยขึ้นสูงนะครับ แล้ว ปล่อยให้ทางเดลูมีโอกาสเล่นแบบง่ายไปหน่อยเหมือนกันครับดูครับโอ้โหเลี้ยงมาจนถึงสุดเส้นแล้วเบียดชิติพัฒน์คว่ำไปได้ครับมงคลเองก็ตามเข้ามาในกรอบเขตโทษโดยไม่ได้มีใครประกบเลยนะครับเนี่ยครับโกซุกิก็ได้แต่ดูครับ เกมรับบุรีรัมย์อาจจะ หลวมไปหน่อยเลยครับช่วงเริ่มเกมแบบนี้ครับ
ได้เฮกันทั้งแผงครับ จักรพันธ์พลิกลอดขาไปหนึ่ง แล้วไหนได้เอาหนีแล้วสั้นโค้ง
โอ้ยังไม่ข้ามฮัสซันซันนี่ครับลูก อุตส่าห์พลิกเข้ากรอบเขตโทษมาจนได้นะครับเบียดดีจริงๆนะครับจักรพันธ์ครับตัวเล็กกว่าผู้เล่นอาร์มี่ครับ โอ้โหแต่ว่าเบียดเหลี่ยมดีครับเบียดเอาชนะได้ทั้งศิวเมธทั้งไคฮิราโนะเลยแต่ว่าจังหวะยิงแหละครับที่ยังนิ่มไปหน่อย
ผู้หญิงปล่อยต่อครับดูนรบดินทร์มีเวลาได้มันจงไปทางเสาสองย้อนสอนแล้ว
โอ้โหเทคมาแบบไม่มีใครขึ้นเบียดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเบาอยู่ดีครับ เป็นอีกครั้งที่ เจ้าโนสได้โอกาสครับ รออยู่คนเดียวเลยนะครับตั้งแต่ บริเวณหัวกะโหลกแล้วครับก่อนที่จะพุ่งเทคมาครับแต่ลูกโหม่งนี่ก็อาจจะไม่ใช่ลูกเก่งลูกถนัดของจักรพันธ์เท่าไหร่นะครับถึงแม้จะเข้ากรอบแต่ก็
ทางหน้าจักรพันธ์ไปแล้วนะครับกรวิทย์แต่เลือกมาให้กับแจนสันถึงเดียโก้ให้กับทางแจนสันยังได้ครับยังคงมาได้มาให้จักรพันธ์ปั่นโค้ง ลูกมุมนี้ 2-3 เที่ยวแล้วนะครับ
ใช่ครับ โอ้โห ดิโอโก้นี่เข้าไปในกรอบเขตโทษทีไรนี่ได้เรื่องได้ลุ้นตลอดนะครับแล้วยกมือขอแต่ว่าจักรพันธ์จะเล่นมุมแคบเองเลยครับ ชอบอยู่แล้วนะครับลูกปั่นไซโป้งจะ เล่นงานไคฮิราโนะ
ธีรทรมาเสาแรกเปลี่ยนทางโดยโกซุนกี หนาไปแล้วครับ
มักจะโฉบมาที่เสาแรกแบบนี้เป็นประจำครับแต่คราวนี้ ขวิดแล้ว โดนหนาไปหน่อยครับ กดไม่ลง
สัญญาณมา ธีรทรปั่นโด่งไปเสาสองมากัน 2-3 คนมาเขาต่างเขาดีโอโก้โอ้โหทำอีกทีนึงก็ติดฮัสซันซันนี่จังหวะแรกก่อนยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกยังได้ต่อว่าจังหวะแรกมันฟ้องเจ้าแฮนด์บอลแต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยต่อแล้ว
โอ้โห วันนี้ มาหนึบอีกแล้วครับฮัสซันซันนี่ ดูครับบอล โอ้โหซัดจังหวะแรกนี่เหมือนจะติดแขนของชัดชัยครับแต่เด้งมาเทค2ก็ยิงหน้าเข้าอยู่แล้วนะครับโขกตั้งกลับมาอีกทีแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
ครับ หกไปมาโอ้โห
1-1 จนได้ครับ อันเดรสตูนเยสครับ ทำประตูตีเสมอให้บุรีรัมย์ครับโอ้โหสกอร์รวมก็พลิกกลับมาเป็นฝ่ายขึ้นนำอีกครั้งครับ4-3ครับ
ก็ทำให้ต้องบอกว่า บุรีรัมย์หลังจากเร่งอยู่พักหนึ่งจังหวะนี้ต้องบอกว่า แนวรับของอาร์มี่ก็สับสนเหมือนกันนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าบอลจะมาหาใครกันแน่นฤบดินทร์แต่ว่าการที่วางเอาอเล็กซ์มายืนริมเส้นด้านซ้ายถือว่าโอ้เป็นการวางที่ถูกต้องของทางฝั่งอาร์มี่เลยนะครับ ว่าทำไมดาวุฒถึงต้องพักทำไมเนโตถึงต้องนั่งดูเมื่ออเล็กซ์ทำได้อย่างนี้เล่นเอานฤบดินทร์ต้องโดนติวเลยครับ
ดูครับจังหวะโขกชงเข้าในมาโอ้โห ไม่ปล่อยให้เทคขึ้นได้ถึง2คนเลยนะครับที่เสาไกลแล้ว ดิโอโก้เลยครับที่โขกชงมาแม่นกับอันเดรสตูนเยสเลยนะครับ
คือแนวรับของอาร์มี่อาจจะพะวงที่จันเซ่นมากที่สุดนะครับแต่ว่า ตุนเยสก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันธีรทรดักบอลจากเซียวเมธได้ครับโต้เรือมาบุรีรัมย์ธีรทรข้างในรอแล้วดูว่าจะเลือกอย่างไรของธีรทรไม่ได้เลือกโอ้โหเซียวเมธมาไล่จนสุดทางแต่ว่าบอลทางของดิโก้ให้มาจักรพันธ์ได้ขวาจักรพันธ์แก้วพรม
โอ้โห
โอ้โหไปชิด
ฮัสซันซันนี่ก็ไม่ได้ขยับออกมาเลยครับโอ้โห จะไป เล่นแบบลูกเหนือความคาดหมายครับแต่อาร์มี่ลูกนี้ประมาทไปนิดนึงนะครับจังหวะนี้ว่าตัดได้แล้วครับโดนล้วงกลับมาได้แล้วเต็มข้อซะยังจะดีกว่าครับลูกนี้น่าจะได้ลุ้นมากกว่า
ยัง 1-1
โอ
แล้วก็จบ้ครึ่งแรก
ก็เลยหมดลุ้นที่จะได้ทุ่มเข้ามาอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะครับระยะห่างอยู่แค่ประตูเดียวที่จะพลิกชี้เป็นชี้ตายได้นะครับสำหรับคู่นี้ครับในโตโยต้าลีกคัพรอบรองชนะเลิศเลกที่2เกมที่2ในเสมอกัน 0-0 ที่ศรีนครลำดวน
ดูว่ามาฝั่งนี้จะมีใครผิดนัดหรือไม่นะครับ <laughs> ฝากมาถึงมงคลให้อเล็กซ์ทางขวาแต่เลือกซ้ายอยู่เลือกซ้าย ทศวรรษเล็งแล้วปัดเปิดฉลับหน่อยหน่อยโอ้โหเสือรักก็วุฒเหมือนกันว่าบอลไม่ออกใครเก็บได้ ไทฮิลาโนะปัดย้อนไปใหม่โดนตุนเยสโกงมา ครับอามีเร่งอเล็กซ์ สับหลอกกระชากถึงเส้นหลังแล้วเย็บยัดโอ้โห บอกกระชอกมาสุดเช้าลงพื้นได้บุรีรัมย์บอลมันใหม่บอมโดมาที่แจนสันโอ้โห ดูนะครับฮัสซันซันนี่โอ้โห
ฮัสซันซันนี่ super save อีกครั้ง ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับจังหวะขยับกลับมาแล้ววอลเล่โอ้โหตกพื้นก่อนด้วยครับ ยิงดีสุดๆแล้วนะครับแต่ปลายมือฮัสซันซันนี่ครับสะกิดเปลี่ยนทางไว้ได้นิดเดียว
อย่าง1-1เท่าเดิมมาเป็นลูกเตะมุมของบุรีรัมย์นะครับ ดักแล้วตุนเยสถกสวยให้กับจันเซ่นเดียวมาติดแล้วสุชาวให้จันเซ่นว่ามีฟาวแล้วครับมาดูว่าเป็นธีรทรคนเดียวแล้วครับโอ้โหติดทางศิวเมธนูสอนตัดมาจังหวะของเมวินเดินลู
โอ้โหยังดักสวยครับศิวรักษ์เทศสูงเนินโอ้โหมีตัวกวนสายตาด้วยนะครับปัดทิ้งไม่ได้ ยาวรีบเล่นฟรีคิกลูกนี้มาแล้วเดลูโอ้โหมงชงหนีกรวิทย์มาได้แล้ว เล่นเองเลยนะครับโอ้โหปั่นลูกนี้ ผ่านมงคลทศไกรมาด้วยครับ แต่ว่ายังปัดได้ครับ
พยายามเปิดเกมรุกใครให้เมวินเดินลูได้ซ้ายก็ฉลับหน่อยเป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
เปลี่ยนทางไปซะก่อนนะครับไปติดบล็อกของอันเดรสตูนเยส โอ้คนเดียว ท่ามกลางวงล้อมของนักเตะบุรีรัมย์ครับแต่ยังพลิกมาหาช่องยิงจนได้นะครับเมวินเดลู อย่างน้อยๆก็ได้ลุ้นลูกตั้งเตะต่อ
หรือว่า สุชาวตักย้อยโค้งโค้ง เกือบจะหลอกกินฮัสซันได้
แต่ก็ไม่ได้ขยับออกมามากครับไม่ติดประมาทอยู่แล้วนะครับฮัสซันซันนี่ ไม่เสี่ยงรับด้วยครับ แปะทิ้งข้ามคานไปก่อนดีกว่า
สุชาว เปิดมาเสาแรกบอกกระชอกมาแถวสองแถวสองเป็นธีรทร
ทะลุไปหมดแต่ก็ยังเบาครับไม่ผ่านมือฮัสซันซันนี่แล้วรับไม่กระชอกด้วยครับ ตัวซ้ำก็ไม่มีโอกาส วันนี้นานๆโผล่เข้าเฟรมมาทีนึงครับธีราทรเนี่ยบอลฉลับชัยวัฒน์นิดๆด้วยนะครับเลยทำให้ไม่แรง
บอมให้กับแจนสัน
โอ้โหขึ้นเป็นแท่งเลยครับจังหวะนี้โอ้โห กดไม่ลงครับจานซันโดซันโตส นี่รอมาเกือบทั้งเกมเพิ่งจะมีโอกาสได้ขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ นัดที่แล้วทำคนเดียว2ประตูครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2014 ครับครบ 365 วันพอดี
เอามีทุ่มเล่นเลยลูกนี้มาแล้วโอกาส2-1โดยมงคลทศไกรแล้วครับโอ้โห
โอ้โหนาที 77 ครับเอาละครับอาร์มี่พลิกเป็นฝ่ายได้เปรียบในการเข้ารอบอีกครั้งหนึ่งครับ2-1 แล้วมงคลเบิ้ลคนเดียวเลยครับ2ประตู
เป็นจังหวะที่ฝั่งบุรีรัมย์นึกว่าจะได้ทุ่มให้นะครับพอจังหวะเจ็บของทางศิวรักษ์เตะบอลทิ้งเนี่ยอาร์มี่เอาเล่นเลย
โอ้โหแล้ว เอาละครับ นี่ครบรอบ1 ปีพอดีนะครับที่ไม่แพ้ใครใน ฟุตบอลถ้วยในประเทศครับ โอ้โหมงคลทศไกรครับทำให้สกอร์กลับมาเท่ากัน 4-4 แต่ว่า อาร์มี่ได้เปรียบเรื่อง away goal ครับบอตติยกมาให้แล้วโอ้โหมาที่จุดนัดพบเลยครับลูกเก่งของมงคลทศไกรเลยครับ การปราดเข้ามาเข้าฮอสจากเสาไกล โอ้กรวิทย์ก็ล้มคว่ำขมำหงายไปเลยครับบล็อกไม่อยู่แล้ว โอ้โหตอนนี้บุรีรัมย์เป็นฝ่ายตามหลังแล้วครับ
ครับ ดูว่าเวลาที่เหลือ บุรีรัมย์เป็นฝ่ายต้องเร่งแล้วครับนาที77อีก13นาที เปิดพุ่งมาโดนดักได้โดยชัยวัฒน์แต่บอลมาทางจันสันโอ้โหกระชอกตัวซ้ำก็โอ้โหตีเสมอได้2-2โดยดิโอโก้หรือซานโต้แล้วครับ
โอ้โหหลังจากที่ตามหลังอยู่แค่5 นาทีครับ บุรีรัมย์ก็กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบอีกครั้งครับในเรื่องของสกอร์รวม
ทีนี้ อเวโก
โอ้โห
ไม่เสียเปรียบแล้วครับ
ใช่ครับล้าง away goal ไปแล้วนั่นหมายถึงว่าบุรีรัมย์ สามารถจะ เสียได้อีกถึง2 ประตูนะครับถึงจะเสียเปรียบอีกรอบครับ
คือทีนี้ถ้าอาร์มี่ขึ้นนำก็จะต่อเวลาแล้วครับ
ใช่ครับ โอ้โหลูกนี้สำคัญเลยครับ บอลยาวๆมาเลยครับแล้วโอ้โหสุดเชาเป็นคน เข้าไปเบียดก่อนนะครับ ก่อนที่แจนสันจะมาโขกแล้วบอลผ่านมือฮัสซันซานี่ไปชนเสาครับ แล้วตัวบล็อก3คนเอาไม่อยู่ครับดิโอโก้นี่ จังหวะยิงซ้ำเนี่ยแปรลงพื้นก่อนด้วยนะครับให้บอลเด้งขึ้นมามันเลยดักยากเลยครับ โอ้โห ร้ายกาจจริงๆครับประตูที่25รวมในทุกรายการแล้วครับของดิโอโก้ครับ
ออก ซ้ายเอเนโต้ไม่มีใครอยู่ใกล้เอเนโต้มีเวลามาดูว่าเล็งแล้วตักมาให้กับเนวินเดอร์ลู
โอ้โห ไม่หลุดมือด้วยครับ <laughs> เรียกว่าใจหายใจคว่ำกันหมดครับทั้งฝ่ายเข้าทำแล้วก็ฝ่ายโดนทำโอ้โห ขึ้นโขกเมวินเดลูครับ วิ่งมาแล้วเต็มหน้าผากเลยครับได้หม่งลูกนี้แต่ว่า เบานะครับแล้วศิวรักษ์ยืนตำแหน่งดีครับดักรออยู่ตรงนั้นแล้วไม่ยอมให้บอลหลุดมือด้วยครับ
มองรอบด้านแล้วสัญญาณมาแล้ว มาดูว่าเป็นสุดเชาที่ลองดูครับโอ้โหเซฟได้อย่างไรโอ้โห
โอ้โห โอ้โห สุชาวเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคือยิงดีที่สุดแล้วครับปั่นเลี้ยวหาสามเหลี่ยมแล้วจะปัดชนคานแล้วโอ้โหรูดสามเหลี่ยมลงมาแล้ว ตัวซ้ำมาไม่ทันด้วยครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับฮัสซันซันนี่ครับ
ยัง 2-2 อยู่ ดิโอโก้
โอ้ย
เปิดใส่ศิวเมธ
โอ้โห
โอ้
ผู้ตัดสินควักกระเป๋า
ยดิโอโก้มีเหลืองแล้วเป็นเหลืองแดงล่ะครับ
โอ้โห
โอ้โหเหลืองที่สอง เหลืองแดงผู้สินโอ้โห มาดูว่า จะเปิดอย่างไร
ก็น่าแหละครับหงายปุ่มมานะครับแล้วเซลเมธหวดได้ก่อนแบบนี้ก็
เต็มหลังเท้าแล้วครับ โอ้โห
โอ้
ก็เหลืองเลยครับอย่างนี้เหลืองได้ครับ
ใช่ครับ เป็น
เพียงแต่ว่า <laughs> เหลืองที่สองเท่านั้น
เนี่ยครับ ส่วนบุรีรัมย์นี่โดนใบเหลืองเกมนี้6ใบ
ครับอามี่มาโดยมงคลเข้าไปในให้กับเมวินเดินลูโอ้โหตามมงคลตามซ้ำไม่ได้โอ้โหเป็นกรณีที่มาเบียดหน่อยๆโอ้โห
โอ้โห โอ้โหไม่แฮตทริกแล้วไม่เสมอด้วยนะครับสกอร์รวมโอ้โหอาร์มี่
คือว่าไปเอียงนิดนึงครับเลยทำให้ เวลาของกรวิทย์ก็เลยมาทัน
โอ้โหลูกยิงของเมวินโดลูนี่ก็น่าเข้าอยู่แล้วด้วยนะครับศิวรักษ์ปัดชนเสาแล้วไปเอียงเพื่อจะแปรขวาครับไม่ได้พุ่งเข้ามาเพื่อที่จะยิงแบบมหาดีดหลังเท้านะครับก็เลยทำให้กรวิทย์ เบียดชนเอาไว้ได้จังหวะสุดท้ายพอดีเลยครับมงคลเลยเสียหลักแปรปลิ้นออกไปครับ
โอ้โหเอาละครับ ทางบุรีรัมย์มาที่ตุนเยสครับเย็ดให้แล้วก็จบเกมเป็นว่าบุรีรัมย์ทำได้แบบฉิวเฉียดเลยครับ
โอ้โหก็ มาตามนัดนะครับ กับทางศรีสะเกษครับจะได้ดูเกมดาร์บี้แมตช์อีสานใต้กันนะครับในเกมชิงชนะเลิศโตโยต้าลีกคัพฤดูกาลนี้ครับโอ้โหแต่อาร์มี่ก็สู้ได้ดีสุดๆจริงๆนะครับเล่นเอาบุรีรัมย์นี่ต้องโอ้โห
ครับ
หืดขึ้นคอแล้วครับกว่าจะผ่านเข้ารอบไปได้ครับด้วย สกอร์รวม2นัดแบบหวุดหวิดจริงๆนะครับซึ่งเข้าชิงเป็นปีที่6ติดต่อกันด้วยนะครับสำหรับบุรีรัมย์ในรายการนี้ครับ
ก็จะ ได้ทราบว่าแชมป์ปีนี้จะเป็นใครสองทีมจากอีสานใต้มาดวลกันน่าสนใจจริงครับก็วันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ